ต้องลองทำก่อน กล้าที่จะทำก่อน แล้วเราจะได้รู้ว่าเราอะถนัดอะไร แล้วเราชอบทำอะไร หรือแบบทำไปแล้วว่าตอนแรกคิดว่าชอบอยากทำนี้นะ แต่แบบพอทำไปทำมา อ้าวมันไม่ใช่นี่ เอาก็ลองแบบเปลี่ยนไปเรื่อย ทุกคนแบบมันต้องมีช่วงที่แบบว่าเริ่มก่อนที่มันจะเติบโตอะไรอย่างเงี้ย เราต้องแบบว่าเหมือนการดัดฟันอะถ้าเราเริ่มแรกๆ คือมันยังช้า เราก็ต้องแบบค่อยๆใส่ต่อเนื่องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันค่อยๆขยับ พอมันขยับแล้วอะมันก็จะขยับได้ไวขึ้นง่ายขึ้น เก๋ว่าช่วงที่มันแบบทำไปได้เรื่อยๆ เป็นช่วงที่ happy สำหรับหนูนะ happy สุดๆ เพราะว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ คุณไม่ต้องคิดเยอะมากจนแบบเสียความเป็นตัวเองอะไรเงี้ย เฮ้ย ตอบไงดีอะสำหรับหนูคือ ตอนแรกคนอื่นมองเข้ามา อันนี้คือแบบมีชื่อเสียง เอ้ย สามารถหารายได้ได้ อุ้ย มีครบทุกอย่างแล้ว แต่แบบพอหนูไปดูดี เฮ้ย เราขาดอะไรบ้างแบบ มันต้องมีเวลา มันต้องมีแบบสุขภาพที่ดี มันต้องมีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดี กับคนรัก หรือว่ากับเพื่อน กับอะไรอย่างเงี้ย เราขาดอะไรไปบ้าง หรือว่าเรามีแค่แบบชื่อเสียงกับเงินทองอะไรเงี้ย เราก็มาดู แล้วเราก็แบบพยายามจัดจัด balance ให้ได้อะไรเงี้ย สำหรับหนูก็คือบางอย่างมันก็ยังแหลมอยู่อะไรเงี้ย อยากให้มันแบบ ไม่ต้องเยอะมากอะไรเงี้ย ให้มันแบบเท่าๆ กลมๆอะไรเงี้ยค่ะ คือไม่คิดเลยว่าจะทำ YouTube แล้วก็มีคนรู้จักเยอะขนาดนี้ มีคนแบบติดตามรักเราชอบเราอะไรเงี้ย มันมาไกลเหมือนกันที่แบบว่า เฮ้ย เด็กคนนึงจะมาทำ ทำช่องเปิดบริษัท หรือว่ามีเพื่อนๆมีอะไรอย่างเงี้ย หนูคิดว่าตอนแรกก็กะจะแบบทำสร้างรายได้อะไรเล่นๆ แต่แบบว่าเออมันมาไกลจริงๆ คนคนนึงมันจะมีบริษัทได้เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย เราเราจะต้องมีหน้าที่อะไรบ้าง ต้องมีบัญชี ต้องมีแบบว่าคนแบบบริหารคนดูแลหรืออะไรพนักงานอะไรเนี่ย แต่ ตอนที่เปิดบริษัทตอนแรกทำเองหมดเลย <laughs> ยังไม่มีคนทำให้ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าใครทำให้ได้บ้างหรืออะไรเงี้ย แต่การเปิดบริษัทมันก็ต้องหาคนมาทำ เราต้องเอา mindset ของเราอะให้คนอื่นเข้าใจรับรู้แล้วก็คือการพัฒนาคนอะมันยากมาก คือเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดทุกวันด้วย ก่อนที่เราแบบจะไปพัฒนาคนอื่นได้อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็พยายามทำอยู่ค่ะ พยายามทำ หน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เคยตั้งธงไว้ค่ะ แต่ว่ารู้สึกกดดันตัวเอง เราก็เลยรู้สึกว่าเราเอาความสุขของเราเนี่ยแหละ เพราะว่าวันที่เราตั้งธงไว้อะแต่แบบเราแบบเอ้ยมันทุกข์จังเลย เราก็คุยกับคุณป้า คุณป้าก็เลยบอกว่า หนูทำอะไรก็ได้เลยลูก หนูทำที่หนูมีความสุขอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า อ๋อ เราก็มีโกของเราแหละ แต่ว่ามัน มันไม่ควรจะมาเอาความสุขของเราไปหมดอะไรเงี้ย อืม หนูคิดว่ามันก็ ความสุขของหนูก็คือจะต้องมีความสุขในสิ่งที่ทำแล้วก็ไปถึงเป้าหมายด้วย แต่ไม่ได้วางเป้าหมายอะไรแบบชัดเจนหรือว่าแบบเพราะว่าถ้าเกิดการคาดหวังกับตัวเองหรือแบบให้คนอื่นมาคาดหวังกลัวจะแบบมันไม่เป็นตามหวังแล้วจะผิดหวัง ค่ะ ก่อนอื่นคือบอกเลยคือต้องลองทำก่อน กล้าที่จะทำก่อน แล้วเราจะได้รู้ว่าเราอะถนัดอะไร แล้วเราชอบทำอะไรอะไรเงี้ย หรือแบบทำไปแล้วแบบตอนแรกคิดว่าชอบอยากทำนี้นะ แต่แบบพอทำไปทำมา เอ้ามันไม่ใช่ดิ เอาก็ลองแบบเปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อย ความที่เราทำ YouTube อะเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง ไปเที่ยวก็ได้ ไปกินก็ได้ ไปเล่นเกมก็ได้ ไปร้องเพลง ไป extreme อะไรก็ได้อะจะแบบว่าจีบกันใน YouTube ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบว่าอ่ามีบ้างยูทูบเบอร์ที่แบบว่าจีบจีบกันก็ดูน่ารักดี อยากทำอะไรที่เราถนัดทำได้เลย และไม่เดือดร้อนใคร <laughs> ทุกคนแบบมันต้องมีช่วงที่แบบว่าเริ่มก่อนที่มันจะเติบโตอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบว่าเหมือนการดัดฟันอะ ถ้าเราเริ่มแรกๆคือมันยังช้าเราก็ต้องแบบค่อยๆใส่ต่อเนื่องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันค่อยๆขยับพอมันขยับแล้วอะมันก็จะขยับได้ไวขึ้นง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราต้องผ่านช่วงแรกๆให้ได้ก่อนเก๋ว่าช่วงที่มันแบบทำไปได้เรื่อยๆเป็นช่วงที่ happy สำหรับหนูนะ happy สุดๆเพราะว่าคุณจะทำอะไรก็ได้คุณไม่ต้องคิดเยอะมากเยอะมากคำนี้เยอะคิดก็คิดค่ะแต่ไม่ต้องคิดเยอะมากจนแบบเสียความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้เรื่องนี้ก็สำคัญเพราะว่าพอมันไปถึงจุดที่เราทำแล้วแบบเฮ้ยมันมีคนคาดหวังเยอะจับตามองดูเราว่าเราจะทำอะไรอันนั้นก็ไม่ได้พูดผิดเสียงดัง monotone อะไรอย่างเงี้ยเสียงดังมากไปไม่ได้เสียงเงียบมากไปไม่ได้คือแบบเรานิ่งเกินไปหรือเรามีดุออกมานิดนึงก็ไม่ได้คือทำอะไรก็ไม่ได้คือแบบมันไม่สามารถทำให้แบบถูกใจคนอื่นช่วงที่เราทำไปแรกๆอ่ะมันคือ happy สุดหนูจะบอกว่าคุณโชคดีแล้วถ้าคุณได้ทำช่วงแรกๆแล้วได้ต่อเนื่องแล้วแบบมันเป็นแบบมาถูกทางอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ <laughs> ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะคืออ๋อตอนนี้เรามีมีคนติดตามนี่นี่อ๋อมันก็คือธรรมชาติที่เราทำงานแล้วเราแบบตั้งใจทำมันทำออกมาให้ดีที่สุดมันก็เป็นธรรมชาติที่มันควรจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ หรือถ้าเราทำออกมาแล้วมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มันก็เป็นธรรมชาติที่มันอาจจะมีแบบมีคนรักอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยหรืออะไรเงี้ยมันก็แบบความคิดหลากหลายเพราะว่าเราก็บังคับไม่ได้มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่พอเรามีคน เห็นเยอะก็มีคนที่สามารถคิดต่างไปต่างมาได้ หนูว่าคิดว่าหนูจะมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่มันเหมือนมันค่อยๆลดลงลดลงนะ แต่ว่าก็ยังทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่านึกถึงคำที่ลุงบอกว่า ถ้าหนูเครียดมากๆ หนูออกไปโลกข้างนอกนะ เพราะว่าคนในชีวิตจริงอะไม่มีใครเขามายืนมาว่าหรือมากดดันมาทำร้ายเราด้วยคำพูดต่อหน้า แล้วมันก็จริง แล้วหนูก็อยากออกไปไหนเราก็ออกไป เราอยากไปกินอะไรเราก็ออกไป หนูคิดว่าเรื่อง พวกกระแสหรืออะไรพวกเนี้ย ถ้ามันไม่เกิดนะ เราจะไม่รักคนใกล้ตัวมากขึ้น เราอาจจะรักอยู่แล้วอะแต่พอมันเกิดอะไรบางอย่างปัญหาอะไรบางอย่าง มันจะทำให้เรานึกถึงคนที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด เขาถึงบอกว่านึกถึงหน้าพ่อแม่ไว้ <laughs> หรือว่าคิดถึงคนในครอบครัวหรือรักคนใกล้ตัวไว้ ซึ่งหนูอะรักแล้วก็คิดถึงอยู่ตลอด แต่พอมันเกิดอะไรเงี้ย มันทำให้เราคิดถึงมากขึ้นไปอีก